โอเค สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมหลุยนะครับ ก็จะมาตกปลาข้างทางนะครับ แล้วก็ ปลาชะโดนะครับ ปลาช่อนปลาชะโดข้างทางนะครับ ตอนนี้ผมแวะเข้ามาที่บ่อดินก่อนนะครับ มาหาปลาชะโดนะครับ มารอติดตามครับว่าจะมีผลงานไหมวันนี้ รอดูครับ กัดไปแล้วครับ กัดไปแล้วนะ ช่อนป๊อก นี่มาแล้วหนึ่งแต้ม ปลาช่อนนะครับช่อนนา ใส่ด้ามคันเบ็ด โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ อยู่แล้ว โอเค มาแล้วครับ โอ้โห โอ้ control ปลาไว้ครับ โอ้ย เข้าไปพันหญ้าอีกแล้วนะ โอ้ย โอ้ย โอเค ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว งัดขึ้นมา โอเคครับ หลังจากที่เราตื้ออยู่เป็นชั่วโมงนะ มาดูปลากันนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ชะโดตอนเย็น นะครับ ไซส์ โล โลกว่าๆนะครับ ไซส์โลกว่า กัดก้านคอนะครับ ก้านคอสีขาวนะครับ เบ็ดหกโอนะครับก้านคอกระเด็นกระดอนไปแล้วนะครับ เหลือแต่ตัวเบ็ดนะครับ นี่ครับ วัด ทะลุแก้มไปเลยนะครับ เบ็ดหกโอจากไทยสตรีทนะครับ ตื้อนานมากครับ กว่ามันจะออกมากัดนะ โอเคครับ ต่อไปผมจะไปล่าชะโดที่ไหน รอติดตามครับผม